รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว ออติว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ปุ๊กกับมวยมารายงานตัวค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมหลายท่านยังหยุดอยู่ หลายคนไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเช้าก็เปิดทีวีนะคะ
อืม
แล้วก็ดูเราสองคนแน่นอนค่ะ วันนี้หลายเรื่องเลยทางด้านการเกษตรนำมาฝากกัน แต่ว่าช่วงแรกนะคะ พาไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off สานพลังเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาร่วมใจไม่เผาฟางสร้างเกษตรยั่งยืนพร้อมมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้แก่พี่น้องเกษตรกรณวัดปลงหลวงตำบลเวียงชัยจังหวัดเชียงรายว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินได้มีการรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ลดละเลิกการเผาวัสดุทางการเกษตรพร้อมสร้างความตระหนักในเรื่องพิษภัยของหมอกควันไฟที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของคนในชุมชนผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นการทำลายหน้าดินทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ทำให้ส่งผลกระทบต่อการทำเกษตรกรรมโดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้ทำการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรได้ทราบถึงประโยชน์ของการไถกลบตอซังพืชและการบริหารจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรที่เหมาะสมการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำพร้อมสาธิตการไถกลบตอซังพืชให้กับเกษตรกรเพื่อป้องกันการเกิดจุดความร้อนหรือฮอตสปอตที่จะส่งผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมจากการเผาเพื่อเตรียมดินปลูกพืชของเกษตรกรในพื้นที่ทั้งนี้ภายในงานยังมีพิธีการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้แก่พี่น้องเกษตรกรจำนวน สี่สิบ รายโดยสปกเชียงรายมีพระราชกฤษฎีกาประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน เก้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ไร่มีพื้นที่ดำเนินการ สิบเจ็ด อำเภอ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่ง ไร่และได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรไปแล้วจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบแปด ราย หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยสี่สิบหก แปลงเนื้อที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสาม ไร่
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะไปดูเรื่องของสระน้ำขนาดเล็กหรือว่าบ่อจิ๋วบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าเขาจิ๋วตัวชื่อค่ะ แต่ว่าประโยชน์เขามีมากมาย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ